ปลาไหลทั้งนั้นมีแต่ปลาดุกเลย ขลุมปลาอื่น
สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะพี่น้อง แต่ว่าเป็นตาแกงใส่บักบวบอยู่เด้ มันพอบ่ท่อนล่ะ มันสิพอแกงบ่
เอาปลาเข็งไว้นำตัว เอาบ่ปลาเข็งอ่ะ นี่เอาไปแกงให้ก็ได้ เอาปลาเข็งไว้
แกงใส่บักบวบ
เอาบ่
มันมีจักตัวค่อยๆ ว่า
เดี๋ยวดิ ได้จับให้ ได้อยู่
ปลาดุกนาเป็นตาแซ่บอยู่เด้เนาะ
เอาปลาเข็งนำเนาะ
เออ เอาไปแกงให้อีแม่ด้วยเนาะ
แม่นแม่นแม่น เดี๋ยวเอาใส่นี่
แล้วสิ ปลาดุกนามันแซ่บ ก็สิว่าป๊าด มารอบนี้เบิ่ง บักพริกงามบาดเนี่ย โอ้ บักอันนั้นเอาไว้นุเนาะ เอ้ย เอาไว้แนวติหน่วยใหญ่นั่น ปาดโธ่ ไก่เขาก็ โอ้ย เดี๋ยวสิหาเงินเฮ็ด อันให้เฮ็ดคอกไก่คอกใหญ่ๆ ไว้หั่น เดี๋ยวหาเงินได้สิ อีหยังเกาะ สั่งอีหยังเกาะ ตะข่ายเหล็ก
บ่เลี้ยงหมูพร้อมเนาะ
บ่ เขาบ่มักหมูเนาะ แต่ไก่นี่ข่อยก็บ่ให้มันออกมานอกบริเวณเด้ ขายแม่นบ่นี่ กิโลละจักบาทนี่
กิโลละ 20 บาท
ใส่ให้ก่อนแหน่ มันก็ใส่ ก็ใส่เอาไปส่งที่บ้านโลดเนาะ ใส่บ่ได้เด้ อีกจักหน่อยสิหิวนอน <laughs> ผมห้ามคืนมันนอนบ่ได้ ลุกขึ้นมากินข้าวตี 2 <laughs> มันเคยเนาะ ห่วย สิบังคับเจ้าของบ่ได้เด้ เพราะว่ามื้อนี้ก็ต้องไปลำแม่นบ่ล่ะ ซั่วสิเบิดฤดูกาลกับพุ่นแหม 7-8 เดือนไปพุ่นแหม สิมาบังคับเจ้าของเปลี่ยนเวลานอนบ่ได้เด้ อีกจักหน่อยสิได้กินข้าว หาแนวกิน กินข้าวแล้วก็นอน จักงีบหนึ่งไอ้แก้มมาหับ โอ้ เทิงบักแตงกวา เทิงบักแตงโม ข้าวก็กำลังสิเหลืองแล้ว บ่แม่นอีกอาทิตย์หนึ่งก็สิพอเกี่ยวติ ทางนี้มันฮอดบักถั่ว บักแตงโมมันคือ เบิ่งท่าทางมันคือเป็นตาสุกอยู่ มันบ่สุกว่ะ
บ่ บ่ บ่ฮอด มาแล้วมันสิอยู่ อันนั้นมันลงก่อนซื่อๆ เด้ ใบมันน่ะนะ มันเป็นอันเชื้อราน่ะ
ติ อ๋อ แม่น หนาเปี้ยกันเหรอเว้ย ดูถูก ดูถูก อย่าเอาไปสายเลยเด้อ
เอาไปนี่แล้ว เดี๋ยวเอาไปให้ เอาไปให้เจ้าก้อนนั่นล่ะ เอาเดี๋ยวเขาไปบ้าน
กินข้าวกับหยังดีวะ
พวกที่ดีก็จะกินกับหยัง
โอ้ขี่รถเขามาจอดทางนี้แล้วบัดทีนี้ต้องขี่รถอวยไปทางพุ่นอีกเด้อ ไปเบิ่งป่าบักม่วง สวนบักม่วง โอ้สะออนห่วงเขาแต่ว่า โอ้โหหนาเปี้ยเลย อ้าวแสดงว่ามันสิได้เกี่ยวก้อนหมู่ติหั่น รอเขาบ่ได้เด้นี่เนาะ ฮะ แม่นบ่ คือเหลียงก้อนเขาแถว อุ้ยแต่ว่าอันนี้ก็หางอันนี้เบิดแล้ว ผู้เฒ่าว่าหางใสเบิดแล้ว โอ้สะอ่อนแท้ อุ้ยบ่ได้ถือโทรศัพท์เคียงนั้นมานำ เอาแค่สองเคียงบ่ได้ทั่วแล้วเนาะ โอ้ยจ้าจิโร่ของไม่ <laughs> ภาษาเอียงออก <laughs> โอ้น้ำเต็มตัวเนี่ยมันยังสูบได้อีกหลาย ของไม่ ของไม่ของไร บ่อนี้น้ำเต็มเลย ใช้ได้อีก ปลูกแตงได้อีกรอบนึง แย้มปลาขึ้นหนาเปี้ย หาจ้างคนมาเอา แม่มห้อยนกกิน ว้าว งามอยู่แต่ว่าก็เป็นโรคอยู่เลยนี่ เป็นเม็ดดำๆ เป็นเม็ดดำๆอยู่ มันเป็นปนเข้ามาในข้าวแนวใดนี่ เม็ดน้อยป้อมๆ ข้าวเหนียวหยังเพิ่นบุนี่ มาปนหมู่ โอ้ แต่ว่างามแฮง งาม ลมพร้อม แม่น โอ้ แต่ว่ามุมนั้นเป็น มันจะเป็นโรค เม็ดดำๆ พี่น้องเอ้ย สิบ่ให้ลามาเกี่ยวข้าวจั่งใด มันบ่มีผู้ใดอยู่บ้าน ก็มีแต่คุณยายเนาะ มื้อสองมื้อเท่านั้นล่ะ สิลางานก็ได้ แม่นบ่น้อบาดนี่ น้ำคือไหลลงมาทางนี้ บ่แม่นน้ำซึมติ น้ำซึมหวานี่ ซึมไหลลงมาใส่ข้าว สูบใส่บ่อปลา แต่ว่า แม่น เบิ่งข้าววันนี้บัดนี้ สูง หนาเปี้ย ถ้าไม่มาทำแล้วใครจะทำให้ มีคุณยายคนเดียวอยู่บ้าน ต้องมาเกี่ยวก่อน อย่างน้อยๆ ก็มาเบิ่ง เกี่ยว เกี่ยวแล้วแล้วไปตากไปหยังก็ยังว่าสิได้จ้างเพิ่น เฮ็ดจั่งใดตัวคนเดียวนะคะ เฮ็ดหลายอย่าง อยากได้หลายทาง เฮ้ย โอ้ ข้าวนี่เหลืองบ่เสมอปานใด แต่ว่างามแฮงค่ะ ข้าวงามคักอีหลี หม่องนี้งามแฮง หม่องนี้ดำเอาเนาะ มาสาม มาหลกมาดำเอา อ๋อ สะออนฮวงข้าว ต้นยางนา เริ่มโตแล้ว วิดหญ้าแล้ว เอ๊ะ แสดงว่าน้ำเทิงๆ ซึมออกด้วยนี่ ออกวันใดน้อนี่เนาะ สูบใส่ก็สิบ่มีประโยชน์แล้วกันว่าซั่น ก็สิปลาไปสิ ปลาขึ้นไปไว้ในคลองไส้ไก่เนี่ย พาพี่น้องเลาะเบิ่งบรรยากาศนะ แม่น หม่องนี้ มุมนี้สิมีโรคจักหน่อย แล้วมีเม็ดดำๆ แสดงว่าน้ำออกป่องใดน้อเนี่ยเนาะ น้ำซึมออกจากบ่อ โรคหลาย คนมาตัดหญ้าออก ยามใดจะได้เก็บแตงโม แม่ว่าจะได้กินแตงฟรีแม่นตัวนี้ ฮะ ว่าสิซื้อแตงจัก 200-300 บ่แม่นตัวนี่ บักแตงโม พู้นน่ะ มันหน่วยใหญ่ พาดโธ่ กำลังงาม ปึ๊บ ลูกใหญ่มาก ยาฆ่าหญ้า บ่จ้างพ่อใหญ่ไทยมาตัดหญ้าเลยบ่ พ่อใหญ่ไทยไปตัดหญ้าไสน้อยเนาะ โอ้น ไผ่ ไผ่ที่ไม่ใช่ไผ่พงศธร แต่ก็กิ่งก้านแล้ว ต้นพะยูง รอดตายแล้ว นี่หมากสีดา อุ้ย ผักเกษตรตัวนี้เป็นหน่วยหรือตัวนี้ ให้ไผ่งามเดี๋ยวก็ท่วมหญ้าไว้ โอ้ย ท่านนี่มีเงินสั่งอัน ว่าแล้วตัวมันจะบ่เก็บของ มันตั๋วแม่ว่าเก็บของ โอ้ย ลูกชาย ให้มาขุดอันนี้ให้ พี่น้องเอ้ย เว้าบ่ทันได้ขาดคำอีหลี โอ้ย แต่นายเนาะ สี่ตัว กับลูกกับเต้าก็ได้ จังได๋ แหม บุงกีนี่เอาออกบ่ได้เด้นี่ มันเฮ็ดไว้ อื้อหือ ขุดคลองเก็บน้ำเก็บหนอง โอ้ย ตาย บ่เก็บของเลย ฉีดยา มันสำปะหลังก็ใหญ่แล้วล่ะ วิดหญ้าวิดตายแล้ว แหม อันนี้ยังฝังอยู่ในนี่ เฮ็ดได้ไหน โอ้โห เฮ็ดไปทั่วเลย เอาละค่ะพี่น้อง คลิปนี้นะคะ ให้เบิ่งพอสังเขปนะคะ บรรยากาศ หญ้าก็เริ่มหกๆ มาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนค่ะ